เสียงเพลงไม่ดังพอก็แค่วางครับ
ฉันจะนอนคนเดียว
หรือจะเปลี่ยนอีกเครื่อง
อะไรอย่างนี้ให้เธอ
เป็นลำโพงที่ไม่ต้องเชื่อมต่อเลย เป็นทั้งกระจกสองหน้าที่วางมือถือและลำโพงในตัวเดียวกัน นี่ iPhone 8 ครับเก่าๆเลยลองดู
ก็พอเพียงเท่านั้นอย่าบอก
ใช้ได้ครับ ลองกับ Samsung วางแบบปกติ ไม่ดังนะครับ ต้องหมุนกลับหัวแล้ววางดูอีกทีหนึ่ง
จะหาแบบเธออีก
เนี่ยครับ ดังแล้วไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ ใครรู้เนี่ยคอมเมนต์บอกหน่อย เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แค่กดปุ่มล่างสุดเนี่ยแล้วมันจะพูดว่า
Bluetooth mode.
บลูทูธจะชื่อว่า ZJ-029 เชื่อมต่อแบบนี้เนี่ยทำให้เราฟังเพลงได้โดยที่หยิบมือถือมาเล่นพร้อมกันไปได้ด้วยเลย มันจะมีปุ่มตัว M อยู่ครับ สามารถกดเพื่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนรูปแบบไฟได้ กดปุ่ม power อีกทีกลับมาเป็นโหมดลำโพงเหนี่ยวนำ ครับ
Induction mode.
พอใจ
แล้ววางฟังได้เลยครับ ไม่ต้องเชื่อมต่อ เหมาะกับคนที่ชอบฟังเพลงและไม่อยากวุ่นวายกับการต่อลำโพงบลูทูธครับ แค่วาง ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ แล้วของเขาหมดมานานนะครับ นี่เพิ่งมาเติมสต็อก ตอนนี้เนี่ยหมดไปสีหนึ่งแล้ว รีบจัดเลยเดี๋ยวของหมดอีกไปครับ